สวัสดีค่ะ พบกับตูนและรถบ้านสวยคุณภาพดีสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่นะคะ และต้องการรถสวยคุณภาพดีรีบมาจัดคันนี้ไปเลยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ ปี สองพันแปด เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ มาดูรายละเอียดรอบคันกันเลย รายละเอียดสเปคตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวออกป้ายแดงนะคะ รถบ้านแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะจ๊ะสำหรับตัวโครงสร้างตัวรถนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักจมน้ำหรือตัดต่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ได้รถสวยรถเดิมโรงงานเลย รายละเอียดสเปคตัวรถนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟเดิมโรงงานพร้อมกับในส่วนของตัวสปอตไลท์ด้านล่างนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มีจมูกอินเตอร์คูลเลอร์มาพร้อม ด้านหน้านะคะ เป็นสเปคเดิมโรงงานมาเลย ไม่มีการดัดแปลงนะคะ บอดี้ตัวถังได้ความสวยสีสวยเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ภาษีนะคะเป็นปี หกเก้า แล้วนะคะ มาดูรายละเอียดตัวบอดี้รอบคันกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวล้อกันก่อนเลยสำหรับตัวล้อนะคะ เป็นล้อเดิมโรงงานนะคะ เป็นล้ออลลอยเดิมโรงงานติดรถมาเลยนะคะ ในส่วนของความสูงก็ความสูงเดิมโรงงานไม่มีการดัดแปลงนะคะพี่ๆสีสันภายนอกสวยงามนะคะในส่วนของตัวกระจกมองข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้พร้อมนะคะ คิ้วกันสาดติดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บันไดข้างของเดิมโรงงานติดตัวรถมาเลย ในส่วนของตัวชายล่างเดิมๆนะคะ ชายล่างเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ ตัวตะเข็บเดิมโรงงานทุกอย่างนะคะ รถไม่มีการชนหนักหรือพลิกคว่ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ มือจับประตูเป็นโครเมียมแล้วนะคะคันนี้ ด้านบนหลังคานะคะ ด้านบนหลังคาเหลี่ยมสันสวยงามเลยนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของตัวล้อหลังนะคะ พร้อมใช้นะคะ คันนี้ล้อพร้อมใช้ทั้งสี่ล้อเลย แล้วก็ตัวคัสซีนะคะ เป็นคัสซีเดิมโรงงานเลยนะคะ ตัวคัสซีไม่มีผุนะคะ กระดองคัสซีไม่ผุนะ แล้วก็เลขตัวถังนะคะ ตรงตามในเล่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับประกันเรื่องการโอนนะคะ ซื้อรถกับตูนโอนได้ทุกคันแน่นอนนะคะ รถไม่มีสวม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ไม่มีการตัดต่อตัวเล่ม ไม่มีประวัติชำรุดสูญหายนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ ด้านท้ายคันนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ วี นะคะ พี่ๆ เป็น สามจุดศูนย์ วี นะคะ โฟร์ wheel นะคะ รายละเอียดตัวรถด้านท้ายเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ด้านท้ายเดิมโรงงานสวยกิ๊บเลย แล้วก็ช่วงล่างมียางอะไหล่มาพร้อมนะคะ ช่วงล่างให้ดูเลยว่าไม่มีผุนะคะ ไม่มีผุไม่มีคราบดินแดงเกาะเขอะนะคะ ไม่ใช่รถที่ใช้งานหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ช่วงล่างสวยกิ๊บเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านท้าย เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างนะคะ คันนี้มีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังนะคะ พี่ๆมีกล้องถอยหลังนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายนะจ๊ะพี่ๆ ให้ดูเลยภายในสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ ให้ดูนะคะ ภายในสวยงามสะอาดสะอ้านนะนี่ นะคะ ฝาท้ายไม่เคยผ่านการถอดนะคะน็อตเดิมเหลี่ยมสันเดิมโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ ขอบซีลทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดเลยนะจ๊ะพี่ๆฝาท้ายไม่เคยผ่านการเปลี่ยนการถอดนะคะ ให้ดูหัวน็อตทั้งสองฝั่งเดิมสนิทนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ขอบซีลอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะคะ ฝาท้ายสวยๆแบบนี้ด้านในนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ รายละเอียดตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะนี่ สภาพเบาะสวยงามนะคะ ไม่ช้ำนะ อ่ะให้ดูองค์ประกอบโดยรวมด้านท้ายนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลย ตะเข็บด้านข้างนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ จุดเว้าจุดโค้งเดิมสนิทนะคะ สติกเกอร์วงกลมอยู่ครบนะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สติกเกอร์วงกลมอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะ ได้ความเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ใครหารถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ไม่ผิดหวังแน่นอนได้รถสวยคุณภาพดีนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูคัสซีอีกหนึ่งฝั่งนะคะ คัสซีไม่มีผุนะคะ กระดองคัสซีไม่ผุนะ ไม่มีคราบดินแดงเกาะเขิงไม่มีสนิมขึ้นนะคะ ภายในเดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของภายในหนึ่งฝั่งก่อน ให้ดูนะคะ ความเดิมเดิมสนิทเลย เดี๋ยวแกะให้ดูด้วยขอบยาง นะคะ นี่ เดิมๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแกะแบบเบามือที่สุดเลยนะพี่ๆ นี่ให้ดูเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ จุดเว้าจุดโค้งตะเข็บเดิมโรงงานนะคะ มาดู ด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าประตูฝั่งนี้ไม่มีการไขการถอดนะคะ น็อตเดิมสนิทเหลี่ยมสันคมกริบไม่มีร่องรอยการไขปั๊มโค้ดโตโยต้าอยู่ครบนะคะ ด้านล่างเหลี่ยมสันน็อตเดิมสนิทนะคะ แก้มข้างนะคะ ให้ดูแก้มข้าง ฝั่งนี้ไม่มีการไขนะคะ น็อตเดิมๆสนิทแบบนี้เลยนะ มาดูในส่วนของตัวชายล่างนะคะ ชายล่างฝั่งนี้นะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ตะเข็บเดิมโรงงานนะคะ ตะเข็บเดิมโรงงานทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ สภาพภายนอกสวยกริบนางฟ้าขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวบอดี้ภายในแล้วก็ไปในส่วนของตัวเครื่องยนต์ด้วยพี่ๆอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปไปไหนนะจ๊ะเรารีวิวกันละเอียดทุกซอกทุกมุมอยู่แล้ว มาดูในส่วนของบอดี้ภายในกันบ้างนะคะสำหรับบอดี้ภายในนะคะ ตั้งแต่ตัวแผงประตูเลยนะคะ แผงประตูนี่คือจะเป็นสีครีมทั้งหมดนะคะบอดี้ภายในเป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็ตัวประตูหน้าไม่มีการถอดนะคะพี่ๆไม่มีการถอดนะ ประตูเดิมโรงงานขอบซีลทุกอย่างยังอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แผงประตูนะคะ สภาพใหม่กริบไม่มีร่องรอยการขาดนะคะ ของในตัวฉลุหนังนะคะ ด้านข้าง มาดูในส่วนของมือจับนะคะ มือจับต่างๆ รายละเอียดนะคะ ยังสวยงามอยู่ แล้วก็กระจกฝั่งคนขับนี่สามารถปรับออโต้ได้มีเซ็นทรัลล็อกมาพร้อมนะคะ กระจกมองข้างด้านนอกนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะจ๊ะพี่ๆอ่ะมาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันบ้างนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กิโลนะคะ มีมาพร้อมในส่วนของตัวจอนะคะ เป็นจอ Android Kenwood นะคะพี่ๆ แล้วก็สภาพคอนโซลด้านหน้าต่างๆ สภาพใหม่กริบเลย ไม่มีแตกร้าวนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยสภาพนางฟ้าเลย ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ มีปุ่ม multifunction มาแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้มีในส่วนของ Airbag คู่หน้าแล้วด้วยนะจ๊ะ ระบบแอร์ภายในนะคะ จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้บอกอุณหภูมินะคะ ขณะเราเปิดใช้งานอยู่ อ่ะ อันนี้สตาร์ตตัวรถก็คือรถสตาร์ทติดง่ายนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แอร์ออโต้นะคะ นี่ที่บอกนะคะ ก็คือบอกอุณหภูมิขณะเราเปิดใช้งานอยู่นะคะพี่ๆ อ่ะ มาดูในส่วนของตัวระบบเกียร์นะคะ คันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้ที่มาพร้อมกับเกียร์ โฟร์ wheel นะคะ เกียร์ โฟร์ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกติ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดสภาพหัวเกียร์หนังเกียร์นะคะ ทั้งสองจุดยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เจ้าของค่อนข้างที่จะดูแลรถดีมากๆนะคะ ตัวรถคันนี้ของเราเป็นรถบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ ประวัติชัดเจนนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลย เบาะหนังสีครีมนะคะ เบาะภายในคือสวยงามเลยนะคะ ทั้งคนนั่งด้านข้างแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะคะ ทางขึ้นลงสวยๆนะคะ ไม่ช้ำนะ อ่ะ มาดูในส่วนของตัวแป้นเบรกคันเร่งนะคะ ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยนะจ๊ะ แล้วก็ใต้ฐานพวงมาลัยไม่มีคราบสนิมเกาะเขอะนะคะ รถไม่เคยผ่านการจอดจมน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ คันนี้มีติดพรมกระดุมมาแล้วด้วยนะพี่ๆ ติดพรมกระดุมมาแล้วรอบคันนะคะ ภายในนะ อ่ะ สภาพสภาพภายในคือสวยมาก แล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัว สันกระดูกงูด้านบนนะคะ สันกระดูกงูด้านบน พวกขอบพวกนี้คือยังเดิมสนิทอยู่เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ขอบตัวจุดเว้าจุดโค้งตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมไม่มีร่องรอยการทำสีภายในมาแน่นอนนะคะ น็อตแก้มด้านข้างประตูไม่เคยผ่านการไขการถอดเหลี่ยมเต็มหัวน็อตชัดนะคะ มาดูด้านล่างฝั่งประตูกันบ้างนะคะ นี่ให้ดูเลยว่า หัวน็อตเดิมเหลี่ยมสันเดิมนะคะน็อตไม่มีร่องรอยการไขสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะคะปั๊มโค้ดโตโยต้าชัดเจน เหลี่ยมน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยการไขขยับไม่มีร่องรอยการทำสีนะคะ สภาพค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็น่าใช้งานมากๆนะพี่ๆสภาพเนี้ยแล้วปีศูนย์แปดนี่คือหายากมากแล้วนะ รถสวยคุณภาพดีคือหายากมากนะพี่ๆอ่ะให้ดูประตูนะคะ ด้านหลังนะคะ ให้ดูเลยประตูด้านหลังนะคะ พวกร่องรอยการขาดชำรุดไม่มีนะคะ แล้วก็ประตูไม่เคยผ่านการเปลี่ยนการถอดนะคะ ให้ดูว่าตะเข็บเดิมโรงงานนะคะ ตะเข็บเดิมโรงงานทุกจุดนะ จุดว่าจุดโค้งเดิมสนิทนะคะ มือจับสวยงามนะ แล้วก็เบาะแถวสองนะคะ ให้ดูเบาะแถวสอง เบาะแถวสองนะคะ สวยงามเลยเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ตัวทางเดินขึ้นลงสวยงามนะคะ ใช้งานไม่ได้หนักเลยนะ ตัวรถคันนี้ต้องบอกว่าใช้งาน ใช้งานไม่ได้ใช้งานไม่ได้หนักเจ้าของดูแลดีนะคะ อ่า ประวัติชัดเจนนะพี่ๆ ด้านบนมีจอกลางนะคะ มีจอกลางนะ รายละเอียดนะคะ ชัดเจนครบทุกซอกทุกมุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างสำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว เรา service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเครื่องนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนะพี่ๆ เครื่องยังสมบูรณ์อยู่นะคะ แล้วก็น้ำยาไม่มีขาดนะคะ น้ำยาไม่มีขาดนะ น้ำมันต่างๆ ระบบน้ำมันไม่มีขาดนะคะ ให้ดูว่าภายในเดิมสนิทแค่ไหน ดูขอบซีลทางมะพร้าวยังอยู่ครบนะคะ ปั๊มเพจเดิมโรงงานนะคะ ศูนย์แปดแท้นะคะพี่ๆ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ แก้มด้านข้างเหลี่ยมสันน็อตไม่มีร่องรอยการไขขยับนะ นี่ให้ดูน็อตแก้มด้านในไม่มีร่องรอยการถอดนะคะ ฝากระโปรงเดิมสนิทนะคะ นี่ดู ไม่มีร่องรอยการไขขยับของหัวน็อตเลยนะ ขอบซีลต่างๆ ฝาเดิมโรงงานนะคะ มาดูคานหน้ากันบ้างคานหน้าปั๊มโค้ด L ชัดเจนนะคะ ปั๊มวงกลมชัดเจน สติกเกอร์ด้านหน้าอยู่ครบนะคะ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ปั๊มตัวเลขห้าหลักไม่มีจางนะคะ ไม่มีการทำสีทับคานหน้าไม่เคยผ่านการเปลี่ยนนะคะ ให้ดูจากหัวน็อตเลยว่าคันหน้าไม่มีผ่านการเปลี่ยนนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ นี่ให้ดูสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะ ปั๊มโค้ด R ชัดเจนนะคะ คันนี้มีระบบ เอ บี เอส แล้วนะคะพี่ๆ แก้มด้านข้างไม่มีการไขการถอดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ให้ดูน็อตแก้มด้านในเดิมสนิท ฝากระโปรงหน้าน็อตไม่มีร่องรอยการไขทั้งสองฝั่งนะ อ่ะ ขอบซีลยางยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์วงกลมด้านบนอยู่ครบ ปั๊มโค้ดโตโยต้าตัวอักษรชัดเจน ไม่มีการพ่นสีทำสีใหม่นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆสนิทแบบนี้ เครื่องยนต์ฟิตแน่นนะคะ คานล่างไม่บิดเบี้ยวนะคะ ค่ะพี่ๆท่านใดที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่และต้องการรถคุณภาพดีนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลย ส่วนรายละเอียดราคาเพิ่มเติมนะคะ คลิกคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้เลย ตูนมีแจ้งไว้ทั้งหมดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ